ช่วยชีวิตลูกจิ้งจอกตกท่อ หน่วยกู้ภัยสัตว์ป่าสุดแมน ลูกสุนัขจิ้งจอกแสนน่ารัก โชคดีสุดๆที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ หลังจากร่วงลงท่อแล้วก็ต้องติดแหงกอยู่ในนั้น ช่วงบ่ายวันที่ 10 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสัตว์ป่าถูกเรียกให้มาช่วยเจ้าลูกสุนัขจิ้งจอก หลังจากมีคนพบมันเมื่อคืนก่อน แต่เนื่องจากความซับซ้อนซ่อนเงื่อนของเครือข่ายท่อใต้ดินทำให้ไม่มีใครแน่ใจว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยจะไปหลบอยู่ตรงไหน คุณแม่ของเจ้าหนูที่กังวลเหลือเกิน ก็ได้วนเวียนอยู่ใกล้บริเวณ ขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพยายามที่จะหาทางออกที่ดีที่สุดในการช่วยเจ้าตัวเล็ก แต่ว่ารูมันเล็กน่ะ พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน นอกจากได้แต่นั่งรอ ทันใดนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงก้องและแรงสั่นสะเทือนเบาๆ มาจากภายในท่อ ขณะที่เจ้าตัวแสบพยายามที่จะเดินออกมาหาแสง หน่วยกู้ภัยที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วก็รีบคว้าหางมันขึ้นมา ก่อนจะอาบน้ำปะแป้งให้ แล้วก็ส่งคืนคุณแม่ที่ยืนรอด้วยความเป็นห่วง ช่วยเหลือสัตว์ได้แบบนี้แมนจริงๆเลยนะ ว่าไหม